สวัสดีเช้าวันพฤหัสที่ 6 ธันวาคม ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องนุ้ย Have a Nui's Day หวังว่าทุกคนสบายดีนะคะ ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยค่ะ คลิปนี้เราไปฟังพยากรณ์อากาศของบ้านเราประจำวันที่ 6 มกราคมเหมือนดังเช่นเคยนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปฟังกันนั้น นุ้ยขอขอบคุณข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยา และก็ขอกำลังใจค่ะจากทุกคน กดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้นุ้ยด้วยนะคะ และถ้าชอบคลิปนี้กดแชร์ให้ด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ เช้านี้นะคะ อากาศก็คล้ายกับเมื่อวานอยู่ในเกณฑ์หนาวเย็นในช่วงเช้าค่ะ พอช่วงบ่ายๆแดดแรง และในช่วงวันที่ 6 ถึง 16 อุณหภูมิก็จะประมาณนี้ค่ะ ยกเว้นทางภาคเหนือจะมีอากาศหนาวเย็นกว่าภาคอื่นๆค่ะ และก็จะมีฝนในช่วงประมาณวันที่ 15 ก็จากลมตะวันตกค่ะ ตอนนี้เราก็มาฟังลักษณะอากาศทั่วไปประจำวันที่ 6 มกราคมค่ะ บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางปกคลุมประเทศไทยตอนบนทำให้บริเวณดังกล่าวค่ะ มีอากาศเย็นถึงหนาวกับมีหมอกในตอนเช้า โดยภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มีอากาศเย็นถึงหนาวค่ะ อุณหภูมิก็จะสูงขึ้นเล็กน้อยนะคะ ทางภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ อุณหภูมิต่ำสุดอยู่เท่ากันเลยค่ะ 15-19 องศาเซลเซียส ส่วนภาคกลางและภาคตะวันออกมีอากาศเย็นในตอนเช้าค่ะ ภาคกลางกรุงเทพมหานครและปริมณฑล อุณหภูมิก็อยู่ไล่เลี่ยกันนะคะ ประมาณ 20-24 องศาเซลเซียส โดยที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลเนี่ยจะมีอุณหภูมิสูงกว่านิดหน่อยค่ะ ส่วนภาคตะวันออกอุณหภูมิต่ำสุด 21-24 องศาเซลเซียส สำหรับยอดดอยมีอากาศหนาวถึงหนาวจัด อุณหภูมิต่ำสุด 6-15 องศาเซลเซียส และยอดภูก็มีอากาศหนาวค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด 10-15 องศาเซลเซียส สำหรับภาคใต้นะคะ มรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้ มีกำลังอ่อนค่ะ ทำให้ภาคใต้ตอนล่างมีฝนบางแห่ง อยู่บริเวณจังหวัดนครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ตรัง และสตูลค่ะ ส่วนคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยมีกำลังอ่อน โดยอ่าวไทยตอนบนค่ะมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร ส่วนอ่าวไทยตอนล่างนะคะก็มีคลื่นสูง 1-2 เมตรค่ะ และบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร ส่วนบริเวณทะเลอันดามันคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรค่ะ จบคลิปนี้เพียงเท่านี้ค่ะ และพบกับนุ้ยได้ใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณทุกคนมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย